เรือไปติดยอดเลยติดแม่น้ำอยู่กลางสะพานหนูนึกว่าตายกันหมดแล้ว
แชมป์โลกเจ็ตสกีช่วยคุณแม่เพิ่งคลอดท่ามกลางวิกฤตน้ำท่วมเผยอุปสรรคที่เกือบไม่รอดต้องบอกกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สุดท้ายนำส่งโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรข่าวสด RECAP จะเล่าให้ฟังค่ะวันที่ 27 พฤศจิกายน เฟซบุ๊ก นางสาวสุภลักษณ์นินนพรัตน์หรือว่าคุณหนูเล็กแชมป์โลกเจ็ตสกีได้เปิดเผยเรื่องราวขณะเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสงขลาซึ่งเป็นคุณแม่ที่เพิ่งคลอดลูกกลางน้ำท่วม คุณหนูเล็กบอกค่ะว่าหนึ่งในเคสช่วยที่ปลื้มสุดหัวใจเลยวันนี้ได้บุญอย่างมหาศาลขี่เรือนำคุณแม่และเด็กน้อยที่เพิ่งคลอดออกมาจากบ้านที่น้ำท่วมสูงแล้วก็อดอาหารมา 3-4 วันเต็ม แม่เด็กที่กำลังเสียเลือดไม่มีแรงเพราะว่าเพิ่งคลอดน้องได้ 5 นาทีจึงต้องตัดสินใจนำแม่เด็กผูกเชือกติดกับเราไว้พร้อมทั้งทารก แต่ระหว่างเดินทางออกมาเรือเกิดมีผ้าใบติดทำให้เครื่องขัดข้องจนควันขึ้นและเรือกำลังขวางทางน้ำที่ไหลเชี่ยวมากจนเกือบไปติดสะพานถ้าโดนสะพานนี้แน่นอนว่าเรือต้องแตกคนก็คงไม่รอดเช่นเดียวกันถึงตอนนี้คุณหนูเล็กได้อธิษฐานในใจค่ะแล้วก็บอกกับแม่ย่านางว่าถ้าเด็กคนนี้มีบุญขอให้แม่ย่านางช่วยพวกเราไปให้ถึงอีกฝั่งอย่างปลอดภัยด้วยเถินแล้วอยู่ๆค่ะเรือก็เร่งได้ผ้าใบก็หลุดออกไปด้วยเช่นกัน จนสุดท้ายค่ะลุยน้ำฝ่ามวลน้ำจนมาถึงฐานและนำส่งโรงพยาบาลอย่างปลอดภัยระหว่างทางอุปสรรคมากมายแต่สุดท้ายก็ออกมาได้อย่างปาฏิหาริย์ คุณหนูเล็กได้เล่าทิ้งท้ายค่ะว่าดีใจและปลื้มหัวใจสุดๆทุกๆเคสประทับใจหมดเลยแต่เคสนี้ก็ยกให้เป็นที่สุดของทริปนี้เลยทุกลมหายใจมีค่าจงเติบโตไปเป็นคนดีของสังคมนะลูกไอ้เจ้าหนูน้อยมีบุญซึ่งทางคุณหนูเล็กนะคะได้โพสต์คลิปเหตุการณ์เอาไว้เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันค่ะ
เรือไปติดยอดเลยติดแม่น้ำอยู่กลางสะพานหนูนึกว่าตายกันหมดแล้ว
อ้าว
ขอบอกให้ช่วยก่อนผ้าหลุดเพิ่งมาได้
เดชะบุญครับโอเคครับหลบก่อนครับหลบก่อนครับหลบก่อนครับ รอแล้ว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  โอ้ รอแล้วรอแล้วแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
ต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายนะคะที่เข้ามาช่วยเหลือในวิกฤตครั้งนี้แล้วก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยฝ่าฟันอุปสรรคครั้งนี้ไปให้ได้ค่ะข่าวสด RECAP สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ